ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมอยู่กับพี่นาเดียนะคะเซเลบคนสวยของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้มาร่วมงาน Miss Heritage Thailand สองพันยี่สิบสอง อยากให้กล่าวถึงเอ่องานการจัดงานของวันนี้ก่อนไม่ต้องจับก็ได้
ค่ะก็วันนี้ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงาน Miss Heritage Thailand นะคะ สองพันยี่สิบสอง เนาะ
ครับ
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อืม
ในสถานการณ์โควิดนี้เราเองก็ยังได้มีโอกาสได้มาร่วมงานการจัดงาน
อืม
ซึ่งมันก็drop ไป สอง ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ปีนี้ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเวที แล้วก็ได้มาให้กำลังใจผู้เข้าประกวดในวันนี้ค่ะ
ได้เลย
และก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้ Miss Heritage คนถัดไปเนี่ย
อืม
คือมีความพร้อมแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะต้องไปรับมงต่อที่ญี่ปุ่นนะคะก็อยากจะให้ดูแลตัวเองดีๆ
ได้เลย
รักษาสุขภาพแล้วก็รักษาความสวยความงาม เตรียมพร้อมที่จะไปรับมงที่นั่นค่ะ
ได้เลย มีใครอยู่ในดวงใจไหมวันนี้
โอ้ยตัดสินใจยากมากเลยค่ะ สวยทุกท่านเลยค่ะ แต่ว่าก็แอบเอฟไว้อยู่นะ แต่ก็เดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่าค่ะ
ได้เลย อ่ะพูดถึงงานช่วงนี้ของพี่นาเดียบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็จะทำห้องเสื้อเนาะแต่ก็ช่วงโควิดก็อาจจะมีdrop
ครับ
ลงบ้างนะคะ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเริ่มทำตัวธุรกิจเกี่ยวกับน้ำดื่ม น้ำสุขภาพค่ะเกี่ยวกับเครื่องดื่มที่มีแร่ธาตุและก็วิตามินค่ะ
ครับ อืม ได้เลยอ่าอยากให้พี่นาเดียเนี่ยฝากอ่าช่องทางการติดต่อสำหรับคนที่ดูในรายการของเราทาง Facebook ทาง ไอ จี ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นน้ำดื่มเดวาน่านะคะ นาโนวิตามินค่ะ
ครับ
ค่ะติดต่อติดตามทางเพจได้เลยนะคะเป็นเดวาน่าไทยแลนด์ค่ะค่ะ
ได้เลย อืม ได้เลยครับ ได้เลยอ่า
หรือว่าเดวาน่าน้ำดื่มนาโนวิตามินค่ะ
ได้เลยครับอ่า
ค่ะ
ให้กำลังใจน้องๆที่จะผู้ชนะที่จะต้องไปญี่ปุ่นในการแข่งวันนี้ครั้งหนึ่ง
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ติดขอบเวทีค่ะ
ได้เลย ขอบคุณพี่นาเดียมากค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย